ดูธกส.สำนักงานใหญ่สักหน่อยไหม
ตัวอาคารแตกร้าวกระเบื้องผนังแตกหลุดเกลื่อนพื้น ไม่ต่างกันกับตึกกระทรวงทรัพย์ตรงซอยอารีค่ะ
นี่ โอ้โหและอีกหลายจุดเลย มาเนอสนามบินน้ำใช่ไหมเนี่ย
ค่ะแมนเนอร์สนามบินน้ำติดกระทรวงพาณิชย์ก็เสียหายหนักเหมือนกัน ผนังอาคารแตกร้าวฝ้าอาคารถล่ม
นี่ฮะท่านผู้ชม
หรืออย่างเจคอนโดสาทรกาลประพฤกษ์ฝ้าเพดานก็ถล่มร่วงลงมาผนังแตกร้าว
โอ้นี่เต็มไปหมดเลย ตึกกระทรวงแรงงานของกรุงเทพมหานครสักหน่อยไหม
ผนังตึกพังลงมาทั้งแถบเลยค่ะหน้าลิฟต์อะค่ะ
ก็
คือผนังจุดนี้ทำด้วยกระเบื้องด้วยนะคะ บางจุดก็มีรอยร้าว
ดูห้องในคอนโดแห่งหนึ่งท่านผู้ชม
ช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนกับของหล่นในห้องนะคะแล้วกำแพงมีรอยฉีกเป็นแนวทแยงอุ๊ย
โอ้โห
โอ้
เนี่ยต้องตรวจสอบ
เดี๋ยวนิ่งนะนิ่งนะ เตรียมหยิบมือถือลงล่างเลย วิ่งลงบันไดเลื่อนได้นะ
แล้วมีอาคารหลายอาคารเลยไล่ไปเร็วๆ
ลงไปหนีไฟอ่ะ
อย่างดามาดิกเนี่ยก็จะมีรูปเพจเขาโพสต์เป็นภาพอาคารต่างๆอาคารหนึ่งท่านผู้ชมคอนโดจะเห็นเลย ลงมาเป็นแบบนี้ คุณไดอาน่าจงจินตนาการ
คุณไดค่ะ
คุณไหน นี่
บอกว่าสุขุม คอนโดอยู่ชั้น22
มีตึกผลโยธินเพรสตรงอารี ฝ้าเพดานพังถล่มลงมาอันนี้จากดามาดิกท่านผู้ชม โอ้โห นอกจากนี้ หลายจุดไปดูอย่างเร็วๆหวังว่าจะเป็นความเสียหายทางสถาปัตยกรรม
ก็คือไม่ได้เสียหายในเชิงโครงสร้างวิศวกรรมค่ะ
นี่ มีตึกตึกหนึ่งแถวรัชโยธิน
Night Bridge Space นะคะ อาคารชั้นต่างๆรอยแตกร้าวเต็มไปหมดคนในตึกไม่กล้าเข้าไปอยู่แล้วนะคะ
ดูธกส.สำนักงานใหญ่สักหน่อยไหม
ตัวอาคารแตกร้าวกระเบื้องผนังแตกหลุดเกลื่อนพื้น ไม่ต่างกันกับตึกกระทรวงทรัพย์ตรงซอยอารีค่ะ
นี่ โอ้โหและอีกหลายจุดเลย มาเนอสนามบินน้ำใช่ไหมเนี่ย
ค่ะแมนเนอร์สนามบินน้ำติดกระทรวงพาณิชย์ก็เสียหายหนักเหมือนกัน ผนังอาคารแตกร้าวฝ้าอาคารถล่ม
นี่ฮะท่านผู้ชม
หรืออย่างเจคอนโดสาทรกาลประพฤกษ์ฝ้าเพดานก็ถล่มร่วงลงมาผนังแตกร้าว
โอ้นี่เต็มไปหมดเลย ตึกกระทรวงแรงงานของกรุงเทพมหานครสักหน่อยไหม
ผนังตึกพังลงมาทั้งแถบเลยค่ะหน้าลิฟต์อะค่ะ
ก็
คือผนังจุดนี้ทำด้วยกระเบื้องด้วยนะคะ บางจุดก็มีรอยร้าว
ท่านผู้ชมฮะ ในต่างจังหวัดเราไม่มีเวลาแล้วล่ะ อยากให้ไปดูภาพเหตุการณ์ ไอ้ที่อยู่ในศูนย์อาหารฟู้ดคอร์ทที่เชียงใหม่ ฟู้ดคอร์ทที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะอยู่ในห้าง มันเป็นความโกลาหลกันเลยนี่ นี่ฮะ โอ้โห ตูน
แรงค่ะเชียงใหม่นี้มีบางอาคารก็ไม่ให้เข้านะคะ
หลายอาคารเกิดความเสียหายเยอะ ขนาดที่เชียงราย คานสะพานรถไฟถล่มลงมาทับรถเสียหายไป6 คันอันนี้คอนโดในเชียงใหม่ตะกี้
อันนี้เชียงราย
โอ้นี่คือรถยนต์โดน
จุดนี้นะคะเป็น
คอสะพาน
คานคอนกรีตขนาดใหญ่น้ำหนักท่อนละ10
รถไฟครับ
ตัน20 ท่อนหล่นลงมาทับรถ6 คันนะคะเป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟสายเด่นชัยเชียงราย
แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับ สะพานซึ่งกำลังก่อสร้างข้ามทางรถไฟ
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
สถานีป่าแดดนะครับ
สุโขทัยกงไกรลาดแบบบ้านๆน้ำคลองเนี่ยท่านผู้ชมดูภาพน้ำคลอง
และขณะนี้นะครับ รถยนต์ติดอยู่หลายคัน
นี่ฮะ
หน้าที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศเลยค่ะ
อ่า